พอฝนตกมานี่หน้าเหี่ยวเลย รับออเดอร์แล้วคือฉันต้องไปส่ง ฝนจะตกเยอะตกน้อย ถนนทางที่เราจะไปคุ้นชินไหมสร้างความกังวลให้เรานะ ของเราจะเปียกไหมเครื่องมือหากินสำคัญมากเลย โทรศัพท์เสีย รถเสีย ฝนตกหนักๆ แต่เราต้องลุยเข้าไปส่งลูกค้า น้ำเข้าหัวเทียน ถ้าเป็นรถสายพานนี่พังเลย ก็ต้องมาเสียเงินซ่อมกันอีกป้าแมวนะคะ กัญญณัชวิ่งไรเดอร์มาปีที่แปดแล้วค่ะ ขึ้นหกสิบห้าแล้วค่ะ ประสบการณ์พอสมควร บาดเจ็บมาก็เยอะ <laughs> มันคืออันตรายที่เหมือนภัยมืดมองไม่เห็น เวลาฝนตกเจอบางจุดของกรุงเทพมันเป็นที่ต่ำ น้ำนี่ท่วมที่พักเท้าเลยอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกนานๆ พื้นจะเป็นฝุ่น ถ้าตกพรำๆตัวลื่นเลยค่ะ ลื่นล้มง่ายมาก แล้วบางที่ขูดผิวถนนเพื่อจะลาดยางตอยใหม่ อันนี้ก็ตัวอันตราย ล้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยลงร่องแล้วก็เลื้อยเป็นงู ถนนเมืองไทยอ่ะบางทีนี่ไม่ได้ซ่อมนะ แต่ปล่อยให้มันแยกตัวออกมา มันแยกกว้างจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยลงไปในร่องได้ ถ้าฝนตกเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเราล้มไปปุ๊บข้างหลังเขาจะตามมาซ้ำเราไหม เราจะถูกเหยียบไหม ตรงนี้แหละ สวัสดิการก็ไม่มี ล้มไปก็ต้องรักษาเอง ถ้าคนที่ซื้อประกันอุบัติเหตุ ถือว่าโชคดีไป แต่มันก็ยังมีวงเงินจำกัด ไรเดอร์สายวินเนี่ย เอาผู้โดยสารซ้อนนี่เขาก็ไม่คุ้มครองนะ เอาเขาล้มไปที ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาเป็นเสาหลักครอบครัวแล้วเป็นอะไรไป เราเนี่ยลำบาก เราประเมินสถานการณ์เลย ต้องดูแลโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์พัง ถูกๆ เดี๋ยวนี้ก็ สามสี่ พัน แล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วย แล้วก็มันไม่คุ้มกับการสูญเสียไหนจะลดอีก ถ้าเจอน้ำท่วม เครียดนะ ไม่ใช่ไม่เครียด ตอนนี้ก็ฝนตกอีก เป็นสิ่งที่น่าคิดเมื่อตอนจะกดงาน ถ้าเห็นท้องฟ้าครึ้มๆแบบนี้จะไปต่อหรือกลับบ้าน ป้าแมวก็จะโทรแจ้งลูกค้าว่าป้าอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้กำลังฝนตกอาจจะไปถึงช้านะคะ ขอโทษด้วย ลูกค้าบางคนก็ใจดี ไม่เป็นไรน้องรอฝนหยุดได้ เดี๋ยวค่อยมา ขี่ช้าๆนะ บางคนก็วีนใส่หาว่าเราไปส่งออเดอร์ที่อื่นก่อน คือตีความเราได้หลายประเด็นเลย complain เรากลับโดนลดดาวลดแต้มลดอะไรไป ทำให้บางครั้งงานมันน้อยลง ไม่มีงานให้เราส่งให้เราวิ่ง
ประสบการณ์ส่วนตัวเหรอคะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
ป้าโดนรถเบียดล้มอาหารเสียหาย แล้วลูกค้าไม่รับโทรศัพท์ด้วยสำคัญ ก็จะชี้แจงว่าเกิดอุบัติเหตุนะ เราไม่สามารถบอกเขาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอาหารเขาถึงมีสภาพแบบนั้น ก็วันนั้นเขาเบียดนิ้วหักสองนิ้วเท้า รักษาตัวอยู่สามเดือนเต็ม แต่ป้าเป็นฝ่ายถูกโชคดีไป
แต่นิ้วหักสองนิ้วแรกรถดาวโดนรถดาวอีก
ใช่ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก บางคนนี่ถึงฝนตกจำเป็นต้องวิ่ง คนที่บ้านรอรายได้นี้อยู่ แต่บางครั้งไรเดอร์ออกมาเจอฝนตกถนนลื่นประสบอุบัติเหตุ อาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกก็ได้นะ อันนี้ด้วยความจำยอมก็จะต้องลุยหน้าที่ความรับผิดชอบรับงานเขามาแล้ว เราก็ต้องจัดการให้ดีที่สุด ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเป็นไรเดอร์นะ ด้วยการศึกษาหรือเดี๋ยวนี้งานประจำหายาก บางคนนี่ถึงแม้มีงานประจำต้องออกมาเสริมอีกก็ไม่พอใช้จ่ายในบ้าน ฝนตกลูกค้าไม่ออกบ้าน เขาสั่งให้เราไปส่งที่บ้าน อาหารเสี่ยงกับการเสียหาย สั่งแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ มันเสียความรู้สึกไรเดอร์บางทีวิ่งไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งถูกยกเลิกงานไม่ได้ค่ารอบอยากให้เห็นใจไรเดอร์ด้วยบางครั้ง ก็อยากจะบอกกับลูกค้าว่าช่วยเข้าใจด้วยว่าไรเดอร์ก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีโอกาสเสี่ยงตลอด ฝนตกถ้าไปช้าก็อย่า complain อย่าวีนกันเลย ก็อันตรายบางครั้งเราก็ต้องขี่รถช้าลง การส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าอย่างเร็วมันก็ไม่ได้นะ แต่ไรเดอร์มีหน้าที่ต้องส่งอาหารให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างสมบูรณ์ ถูกต้อง ก็ช่วยเห็นใจไรเดอร์ด้วยนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วย